สวัสดีครับ Horajarn Channel มหาจังพลังบวกร้อยล้านชัยชาญก้ามงคลโหราศาสตร์อินโดจีน คลิปนี้ผมจะเสนอเรื่องราวของชาวปีนักษัตรกุน พยากรณ์ช่วงระหว่างวันที่ สิบแปด กันยายน ถึง สิบห้า ตุลาคม หกหก ในแง่มุมของการงาน การเงิน ความรัก ดาวเด่น และเรื่องอื่นๆที่น่าสนใจมารับชมรับฟังกันได้เลยนะครับ เรื่องแรกนะครับที่จะมาพูดถึงก็คือเรื่องของตัวตนนิสัยใจคอที่แสดงออกของชาวหมูนั้นนะครับ ช่วงนี้คุณมักจะทำหน้าที่เป็นผู้ช่วยเหลือ ในด้านของการเงิน เรียกว่าเป็นมิสเตอร์และมิสซิส support นั่นเองนะครับ ใครเงินไม่พอมักจะมาเบิกกับคุณก่อนนะครับ สิ่งที่จำเป็นสำหรับคุณในช่วงนี้ก็คือ คุณต้องรอบคอบ อย่าไปควักเนื้อตัวเองเชียวละนะครับ ระวังจะขาดทุนโดยไม่รู้เนื้อรู้ตัวอีกด้วย ในมุมจิตใจนั้นนะครับ ชาวกุนนั้น มีความสปอร์ตใจใหญ่นะครับ ระวังจะเสียเปรียบเพราะความมีน้ำใจของตัวคุณเองนะครับ และคุณอาจจะมีปัญหาได้ง่ายนะครับ หากคุณขาดสติและควบคุมการเงินของคุณไม่ดีพอนะครับ การทำบัญชี การทำบันทึกรายรับรายจ่าย ถือว่าแบบเป็นลายลักษณ์อักษร ถือว่ามีความสำคัญนะครับ และเป็นหลักฐานที่ดี เป็นสิ่งสำคัญมากๆสำหรับตัวคุณเองในช่วงเวลานี้นั่นเอง ในมุมการเงินนั้นครับ เงินเงินทองทองนั้นสำหรับชาวปีหมูนั้น คนรอบข้างของคุณเนี่ยมักจะสร้างความลำบากใจให้คุณนะครับ เช่นยืมเงินคุณก่อน หรือเบิกเงินคุณก่อนนั่นเองนะครับ คนรอบข้างคุณเนี่ยมักจะเบิกผลประโยชน์กับคุณก่อนนะครับ หากคุณไม่ลงบัญชีให้ดีเนี่ยว่าใครเบิกไปเท่าไหร่นะครับ ก่อนเนี่ยก็จะเกิดอาการเรียกว่าขาดทุน งงนะครับ โดยไม่รู้เนื้อรู้ตัวอีกด้วยก็เป็นได้นะครับ ฉะนั้นนะครับ แม้ว่าฐานการเงินคุณแข็งแกร่งมากก็จริงนะครับ แต่ต้องลำดับนะครับ ให้ความสำคัญกับการลงบัญชีอย่างเป็นระบบอย่างเป็นระเบียบนะครับ ทุกขั้นทุกขั้นทุกตอนนะครับ ต้องโทนได้การเงินของคุณสูงสุดเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งยวดอีกด้วย รวมถึงการเงินของคุณเนี่ยมักจะต้องมีการปรับพอร์ตนะครับ ปรับเรื่องของรายรับรายจ่ายใหม่นะครับ ให้มันเป็นระเบียบระบบมากยิ่งขึ้น และรอบคอบมากยิ่งขึ้นนะครับ ยิ่งรอบคอบมากเท่าไหร่เนี่ยจะส่งผลดีกับคุณมากขึ้นเท่านั้นเองนะครับ ส่วนในมุมความรักนั้นนะครับ ความรักของชาวปีหมูนั้นนะครับ ความรักเหมือนจะห่างเหิน เพราะอะไร เพราะว่าพื้นฐานการใช้ชีวิต แตกต่างจากเดิมนะครับ ด้วยคุณอาจจะมีมุมมองการใช้ชีวิตที่ต่างไปจากเดิม เพราะหน้าที่การงานเป็นเหตุ หรือประสบการณ์ที่ผ่านมามันเป็นตัวเปลี่ยนของคุณนั่นเองนะครับ ทำให้ความสนิทสนมกับคนรักของคุณดูห่างๆกว่าปกตินั่นเองนะครับ แม้ว่าในรายละเอียดนั้น จะเปลี่ยนแปลงไป take care น้อยลง ความมีเสน่ห์อาจจะดูลดน้อยถอยลงไปนะครับ แต่สไตล์การทำงาน ยังคงไปได้ดีนะครับทำงานด้วยกันอย่างราบรื่น แม้จะพูดคุยกันน้อยลงไปนะครับ แต่ก็ความคิดกับคำพูดบางอย่างก็เป็นแบบตรงๆนะครับ ไม่มีอะไรปิดบังนะครับ พูดจากันตรงๆผงผางนะครับ จุดนี้แหละนะครับที่ยังเป็นจุดเชื่อมนะครับ ความไว้เนื้อเชื่อใจ กันได้ในตอนนี้นั่นเอง ในมุมเรื่องการงานนะครับ การงานของชาวปีกุนนั้นนะครับ คุณมักจะเป็นหัวหน้างาน คอยควบคุมผลประโยชน์ด้านการเงินให้กับคนใกล้ชิดของตัวคุณนะครับ หน้าที่คุณก็คือทำมันให้ดีที่สุด และไม่เดือดร้อนทำให้เงินไม่สูญหาย ผลประโยชน์ไม่เล็ดลอดหรือลงผิดลงถูก หากคุณคุมระบบคุณที่วางไว้เป็นอย่างดีเนี่ย ทุกอย่างก็จะดีตามดีขึ้นนั่นเองนะครับ คุณทำงานเป็นทีมได้ดี มีโชคในการทำงานเป็นทีมนะครับ ได้ดีเชียวนะครับ มันอยู่ที่ว่าคุณจะต้องมีความรอบคอบสูง และวิเคราะห์คู่ค้ารวมถึงลูกค้าได้ดีขนาดไหนเป็นสำคัญนั่นเองนะครับ คุณมักจะสวมบทบาทเป็นผู้นำที่ปากกระใจตรงการ และมักจะชอบที่จะพูดจาแรงๆ และบางครั้งปากเสียเกินไปนะครับ ได้โดยง่ายอีกด้วยนะครับ เพราะว่าคุณตรงเกินไปและระวังความแรงไว้สักหน่อย ควรเน้นปรับวอลลุ่มความแรง ความดังของคำพูดลงไปสักหน่อยนะครับ แล้วแรงต่างมันก็จะดีและบรรยากาศการทำงานก็จะดีขึ้นนั่นเอง ในมุมโชคลาภและโอกาสของชาวกุนนั้นนะครับ ชาวหมูในช่วงนี้นั้น เรื่องของงานหุ้นส่วนเนี่ยถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี งานที่ทำกับญาติพี่น้อง มีโชคที่ดีนะครับ ต้องใช้ความรับผิดชอบมากยิ่งขึ้นนะครับ ซึ่งงานที่ทำนั้นนะครับ ก็ไม่ได้เป็นงานที่ต้องใช้ปัญญาและมากมาย เป็นงานง่าย ๆนะครับ แต่ได้รับผลประโยชน์ที่ดีเป็นสำคัญ มาดูในมุมถัดไปนะครับ มุมคนในสังคมนั้นมักมองคุณชาวหมูอย่างไร พวกเขานั้นนะครับ มักจะมองว่าคุณมีความเป็นผู้นำ ที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูง รับผิดชอบงานด้านการปกครองคนได้ดีทีเดียว ส่วนดาวเด่นสำหรับชาวปีนักษัตรกุนนั้นนะครับ ดาวเด่นก็ค่ายแก่ดาวหนึ่งและดาวห้านะครับ ส่วนบทสรุปของชาวกุนชาวหมูในช่วงเวลานี้นั้นนะครับ เปรียบเปรยได้ว่า หมูบริวารเยอะพวกพ้องมากจะได้เป็นใหญ่กว่า เป็นหัวหน้าคนอื่น งานอาสาเจ้านาย งานราชการถือว่าเติบโตได้เร็วได้ดีนะครับ หรือพวกค้าขายก็มีโอกาสก้าวหน้าได้ดีอีกด้วย จบแล้วนะครับสำหรับชาวปีนักษัตรกุนนะครับ ช่วง สิบหก กันยายน ถึง สิบห้า ตุลาคม หกหก หากคุณชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ ฝากกด Subscribe นะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งช่อง Horajarn Channel ด้วยนะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ